มาครับวันนี้พี่ตีพาทุกคนมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Kawasaki Ninja 400 ครับรถคันนี้ครับจดทะเบียนปี 2019 เลขไมล์ 26,000 กิโลเมตรแท้ที่สำคัญครับคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวด้วยจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมานะฮะ 26,923 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเรือนไมล์สวยใสนะครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนกุญแจคันนี้ให้มาครบ2ดอกครับหัวโช้คเดิมสวยครับมีรอยขัดสนิมบ้างเล็กน้อยครับตามการใช้งานคันนี้มีสติ๊กเกอร์แผงคอด้านบนเป็นของแต่งลายคาร์บอนมาให้ด้วยประกับไฟฟ้าฮะตัวสอนต่างๆไม่มีละลางปลอกแฮนด์เดิมครับตุ้มไปแฮนด์เดิมมือคลัตช์มือเบรกนะฮะเป็นของเดิมไม่คดไม่งอประกับคันเร่งฮะตัวสอนเลือนลางมาเล็กน้อยตามการใช้งาน ชุดสีถังเดิมสวยนะครับฝาถังสวยคันนี้ได้ครอบถังลายคาร์บอนมาให้ด้วยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะตัวถังเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีบุกลักยิ้มนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีรูเป็นสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะครับด้านหน้าครับคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งทรงสูงครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับมีรอยหินบ้างเล็กน้อยครับตามการใช้งานนะฮะบังโคลนด้านหน้าครับเป็นของเดิมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับสภาพอยู่ที่ 80% นะครับเกือบเต็มนะครับขอบล้อด้านหน้าเดิมสวยครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะครับนี่ฮะกระบอกโช้คด้านล่างสวยครับไร้ริ้วรอยคาลิปเปอร์เดิมสวยเช่นเดียวกัน คันนี้มาพร้อมกับชุดการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับคอท่อด้านหน้าสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างอกล่างนี่แนบสนิทชิดทุกจุดนะครับแฟริ่งด้านขวาสติ๊กเกอร์เดิมครับนี่ฮะต้องบอกว่าไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าว นะครับแข้งเครื่องด้านขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าด้านขวาครับไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมท่อแต่งทรง Akrapovic ครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราได้คันนี้ ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับสวิงอาร์มด้านขวาครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไร้ริ้วรอยนะฮะจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับตรงนี้ถ้าบอกว่าสภาพอยู่ที่ 80% คันนี้ครับไฟท้ายแต่งมีไฟเลี้ยวในตัวครับท้ายสั้นแต่งพับเก็บได้ศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาฝั่งซ้ายครับ นี่ครับชุดโซลเตอร์นะครับอันนี้เป็นชุดที่2นะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยนะครับไร้ริ้วรอยเช่นกันครับพักเท้าด้านซ้ายครับไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะแฟริ่งด้านซ้ายครับนี่ฮะ โอ้โห และสติ๊กเกอร์สวยครับนี่ฮะเป็นสีเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีแตกร้าวครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับเอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 109,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 23,320 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์เหมือนเดิมฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนนะ รับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรถเล็กทุกรุ่นด้วยเอาละใครหาอยู่รับ Ninja 400 รีบมาครับราคาเบาๆแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ